ทูน่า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 
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 2NAT กับ 2NAT เกมเมอร์ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆชาว Summoner War กันด้วย ก็ขอให้เพื่อนๆและครอบครัว มีแต่ความสุขความสมหวัง ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และที่สำคัญ ก็ขอให้เปิด scroll ได้แสงมืด 5 ดาวตัวที่อยากได้กันนะครับ ว่าแล้วก็อวดกันซะเลย ส่งท้ายปีเพื่อนๆคนไหนได้ของขวัญจากคอมทูอัตกันบ้าง ส่วนตัวผมเอง นี่เลยครับ คอมทูอัตส่งโกโจแสงหรือเจ้าแวนเนอร์ธาตุแสงมาให้ ก็ถือว่าเป็นแสงมืดตัวที่ 4 ของ ID กับสายฟรี 100% อวดซะหน่อย และเกมมันก็ได้เซอร์ไพรส์เราอย่างเตื้องหน่อ เพราะมันจะ collab กับอนิเมะชื่อดังอย่างดาบพิฆาตอสูรอีก แล้วก่อนหน้านี้เพิ่งมีมอนใหม่เข้ามากับกิจกรรมเปิด scroll ส้ม 10 ใบแถม 1 ใบ พวกเราก็ผ่านกันไปหมดแล้วใช่ไหม collab มาแบบนี้จะหา scroll ที่ไหนเยอะๆทัน ถ้าไม่เติมเงินใช่ไหมล่ะ ร้ายกาจ
ร้ายกาจ
แต่ส่วนตัวผมยังดีที่ยังเก็บ scroll 10 ปีไว้ 100 ใบ กับแสงมืด 10 ใบจากกิจกรรมล่าสุดที่เกมแจกมา ก็ขอให้ได้ 5 ดาวแสงมืดแจ่มๆอีกสักตัว 2 ตัวก็ได้นะ เอาละเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า กับทีมบุกอารีนาที่ถือว่าต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เป็นทีมบุกแบบโถมหรือว่า speed สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทีมบุกแบบชนะชัวร์มั้ง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นผมก็ขอออกตัวอีกเช่นเคยว่า คลิปที่ผมทำมันจะมาจากสิ่งที่ผมรู้นะครับ มันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ และแน่นอนมันก็จะมีสิ่งที่ผมไม่รู้ด้วยอีกมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความรู้ก็สามารถพิมพ์บอกในคอมเมนต์เพิ่มเติม เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นได้นะครับ เรามาเริ่มดูภาพรวมของทีมบุกแบบชนะชัวร์มั้งก่อน โดยทีมพวกนี้จะเป็นทีมที่ใช้เวลาในการตีนาน และจะเป็นการใช้มอนที่มีเลือดเยอะ damage เป็นก้อน และก็ต้องมีตัว support ไปด้วย แต่เพื่อนๆก็ต้องทำใจไว้อีกเช่นเคยนะครับ กับเกมนี้เพราะความชัวร์มันไม่มีอยู่จริง ผมเลยเติมคำว่ามั้งไปนั่นเอง เอาเป็นว่าถ้าใช้ทีมพวกนี้ เรียกว่าจะมีโอกาสชนะสูงก็แล้วกัน โดยทีมบุกแบบชนะชัวร์มั้ง นี้เหมาะสำหรับ 1. คนที่มีมอนทีมพวกนี้ครบ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ทีมนี้อาจจะต้องใช้มอนเฉพาะทาง ซึ่งตอนนี้ในเกมอาจจะมีตัวตายตัวแทนกันน้อย โดยเฉพาะพวกตัว damage 2. เหมาะสำหรับคนใจเย็น 3. เหมาะสำหรับเก็บแต้มระหว่างวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ก่อนใกล้ช่วงเวลาตัดแต้ม เกร็ดความรู้ ในการตี Arena ในช่วงเก็บแต้ม เพื่อนๆสามารถตีเฉพาะ 2 คนสุดท้ายในหน้ากระดานก็ได้ เพราะมันจะได้แต้มเยอะกว่า และทำให้แต้มของเราขึ้นไว เพราะคะแนน 2 คนสุดท้ายในหน้ากระดาน มันจะสูงกว่าคนอื่นแบบผิดปกติ 4. ข้อนี้ผมถือว่าสำคัญนะครับ คือเหมาะที่จะใช้ในการตี Arena ข้ามเซิร์ฟ ผมถือว่าเป็นหัวใจหลักของทีมนี้เลย เนื่องจากการตี Arena ข้ามเซิร์ฟนั้นไม่ต้องเร่งรีบ ถ้าใครใจเย็น ต้องการเน้นผลชนะเยอะๆ เพื่อเอาแต้มไปรับของรางวัล ก็ควรใช้ทีมแบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูตำแหน่งของทีมบุกแบบชนะชัวร์มั่งกัน โดยจะแบ่งเป็นหลักๆอยู่ 2 หน้าที่ คือ 1. ตัว damage 2. ตัว support โดยตัว damage นั้นจะเป็นพวก monster ที่ทำ damage เป็นก้อน และเจาะเดี่ยวเป็นหลัก หรือเป็นตัวที่เป็นมอนถึกๆ ตายยากแต่ทำ damage ได้ ส่วนตัว support นั้นก็จะเป็นพวกตัวที่มี heal แรงๆ กาง buff ฟ้าเยอะๆ โดยเฉพาะ buff ปีก หรือภูมิคุ้มกันนั่นเอง หรือตัวที่ล้าง buff แดงออกได้ ต่อไปเรามาดูกันว่า monster ที่ใช้นั้นจะมีตัวไหนกันบ้าง ถ้าตัวไหนที่ผมใช้เอง หรือคิดว่ามีคนนิยมใช้กัน ผมจะใส่กรอบสีแดงให้นะครับ ถ้าตกหล่นตัวไหนเพื่อนๆก็สามารถบอกเพิ่มเติมในคอมเมนต์กันได้นะครับ เริ่มจากตัว damage กันก่อน ตัวแรกเลยคือจักรพรรดิสายฟ้าธาตุน้ำ จักรพรรดิสายฟ้าธาตุลม นักรบแพนด้าน้ำ นักรบแพนด้าลม อัศวินมังกรลม ซิลฟิตหรือเมียธาตุมืด กากอยลม จอมมารศาสตราวุธลม อัศวินแห่งความตายไฟ จอมปีศาจน้ำ สกายเซิร์ฟเฟอร์น้ำ หมีนักรบ awake ขั้น2ธาตุลม ต่อไปเรามาดูตัว support กัน ก็จะมีนักเวทโทเทมลม นักเวทโทเทมน้ำ ทูตสวรรค์น้ำ ผู้บุกเบิกน้ำ ยูนิคอร์นน้ำ นางเงือกน้ำ พาราดินลม ทูตสวรรค์ไฟ รูลู and the Gang ธาตุน้ำ องค์เมียวจิน้ำ นักพยากรณ์ไฟ อีฟริตมืด ยูนิคอร์นแสง และนักเวทโทเทมแสง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างทีมที่คนนิยมใช้บ่อย แล้วก็ทีมที่ผมใช้เองบ่อยๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวไหน และมันมี list รายชื่อตัวไหนที่สามารถทดแทนกันได้ เพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับ และตรงส่วนนี้ผมก็จะขออธิบายทีมที่ผมใช้เพิ่มเติม เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้น โดยทีมที่ผมใช้ทั้งสองทีมก็คือ ทีมโอดินน้ำ โอดินลม โทเทมน้ำ และโทเทมลม กับทีมดีเคลม แพนด้าลม โทเทมน้ำ และเงือกน้ำ โดยทีมแรกผมจะเอาไว้ใช้เข้าบ้านถึกๆ ยื้อๆ เช่นพวกทีมที่มีโดเกบิลม หรือวาน้ำเป็นต้น โดยจะเป็นการฆ่าฝั่งตรงข้ามทีละตัว โดยการเรียง speed จะให้โทเทมทั้งสองตัวออกก่อน ตามด้วยโอดินน้ำ แล้วค่อยปิดด้วยโอดินลม ส่วนทีมที่ 2 ผมจะใช้ไว้เข้าบ้านพวกที่มีการทำ buff แดงใส่ฝั่งเรา เช่น buff เกราะแตก buff พิษ หรือ buff ยั่วยุ โดย key หลักจะอยู่ที่เงือกน้ำที่จะลดระยะเวลา buff แดงลง และใช้แพนด้าลมเป็นตัว damage ค่อยๆ นวดฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆ นั่นเอง ขอย้ำในการทำ rune อีกครั้งนะครับ ว่าควรจะทำให้มีเลือดเยอะๆ แล้วก็มี resist 100ได้ยิ่งดีนะครับสำหรับตัว support ส่วนตัว damage ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ขอให้มันอึดๆทนๆหน่อย แล้วก็ตัว damage นั้นถ้าใส่เป็น rune ทำลายด้วยได้ก็จะยิ่งดี เพราะจะได้ตีไปลดเลือดฝั่งตรงข้ามไปด้วยนะครับ ส่วนการเลือกเข้าบ้านจริงๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเพื่อนๆด้วย ว่าจะเลือกเข้าแบบไหน ถ้าเราเล่นบ่อยๆ ก็จะพอรู้แนวทางเอง เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวอย่างตอนที่ผมใช้ตี Arena ข้ามเซิร์ฟให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ทีมที่จะเอาไปใช้กันหรือยัง และก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกับข้อควรระวังและสิ่งที่ควรจะรู้ 1. การเรียง speed ต้องทำให้ถูกต้อง เช่นทีมที่จะใช้จักรพรรดิสายฟ้าธาตุน้ำ ก็ควรจะให้ตัว support ที่เพิ่ม buff ฟ้า ออกก่อนทำให้ความรู้ของจักรพรรดิสายฟ้าธาตุน้ำเต็ม 5 แล้วถึงดูดเลือดฝั่งตรงข้าม แล้วตามด้วยตัว damage ก้อนอีกตัวของทีมเรา เช่นแพนด้าน้ำ หรือจักรพรรดิสายฟ้าธาตุลมเป็นต้น 2. monster ทุกตัวในทีมพวกนี้ควรจะใส่เป็น rune ดุเดือดทั้งหมด เพื่อการวน turn ที่ไวขึ้น 3. ควรทำ monster ในทีมให้มีเลือดเยอะๆ ค่าต้านทานสูงๆ 100 ได้ยิ่งดี ถ้าทำทุกตัวไม่ได้ อย่างน้อยๆ พวกตัว support ก็ควรจะทำนะครับ 4. rune และ artifact ก็ควรจะใส่สุดจัดเต็ม และ skill ของ monster ก็ควรจะอัพเต็มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย ส่วนทีมนี้ monster อาจจะเฉพาะทางไปหน่อย ไม่เหมือนทีมที่แล้วที่มีตัวแทนกันได้เยอะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีมอนครบตามนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดู เพื่อจะทำให้การตี Arena ของเพื่อนๆชัวร์ขึ้น โดยเฉพาะใน Arena ข้ามเซิร์ฟนะครับ สุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมทำ ใครยังไม่ได้กด sub หรือกดติดตาม ก็รบกวนช่วยกดให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้เอาไปอวดภรรยาด้วย ส่วนคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของทีมบุกอารีน่าของผมแล้ว จะเป็นทีมอะไรกันบ้าง เพื่อนๆรอติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ